ท่านผู้การครับต้องดันยางเนี่ยเลยเส้นสีแดงจึงจะชูตบาสได้นะครับ ทีมงานครับ
ให้ดันเหรอ
พายางไปที่จุดเริ่มต้นครับ ความยากคือต้องทำสิ่งนี้ให้แล้วเสร็จภายในเวลา 50 วินาทีครับ
อุ้ย
พร้อม เตรียมตัว เริ่มครับ ลูกแรกครับ ยาง3เส้นน้ำหนัก40กิโลกรัมครับ เลยเส้นแดงแล้วครับชูตได้ครับ สวยครับ ลูกที่2ครับ ยาง4เส้นน้ำหนัก50กิโลกรัมครับ หนักมาก ลูกที่2สวยครับลูกสุดท้ายครับยาง5เส้นน้ำหนัก73กว่าๆครับเกือบ74กิโลกรัมครับ
มา
โอ้ยแรงดีแรงดี
นิดเดียว
มา ได้
10วิครับ
ได้
9
นิดเดียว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 
6
มีเวลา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 
4 3 2โอ้โห